สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาครึ่งเดือนหลัง สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะคะ ความจริงแล้วครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะคะ มันมีดาวย้ายอยู่แค่ดวงเดียวคือดาวอาทิตย์นะคะโคจรย้ายราศีจากราศีตุลเข้าสู่ราศีพิจิก อ่าแต่ว่านะคะ มันมี เพิ่มเติมก็คือดาวเสาร์เขาเริ่มโคจรแบบปกติ ในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนไป และดาวพุธโคจร แบบพักองศานะคะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สี่ ธันวาคม ดาวพุธพักองศา อ่าทีนี้คลิปนี้เป็นคลิปที่สอง เริ่มตั้งแต่คนลัคนาราศีกรกฎ อ่าไปสามราศีก็คือกรกฎสิงห์และก็กันนั่นเอง เรามาเริ่มที่คนลัคนาราศีกรกฎก่อนนะคะคนลัคนาราศีกรกฎเนี่ยเป็นช่วงที่เหนื่อย งานเข้างานเยอะ งานที่ได้เงินบ้างไม่ได้เงินบ้าง งานช่วยคนอื่นบ้างหรืองานปรับปรุงอ่าเป็นช่วงที่งานปรับปรุงอ่า ในองค์กรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ว่าเป็นงานที่ต้องมาส่งผลรายได้มากมายนะคะและทีนี้ เรื่องการเงินการทองของคุณเนี่ยนะคะมันจะย้ายเข้าเรือนปุตตะแล้วเล็งกับดาวพฤหัสเนี่ยมองเห็นว่าคุณก็มีโอกาสเนี่ยนะคะมีโชคนะคะ มีโอกาสได้รับทรัพย์มีโอกาสที่ทำงานอะไรแล้ว เป็นงานจ็อบเป็นงานเสริม อ่าเป็นงานรองที่ลงมาเนี่ยแล้วก็มีโอกาสได้เงิน อ่าได้เงินได้โชค จากจุดเนี้ยจากจุดงานของเรา นะคะ ก็ถือว่าโอกาสที่ดี แต่ว่าความติดขัดก็อาจจะมีบ้างเพราะว่าดาวพุธ จะเริ่มโคจรแบบพักองศาแล้วครึ่งเดือนหลังเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดปัญหาเกิดความติดขัดได้ ปัญหาเกี่ยวกับดาวพุธ คนลัคนาราศีกรกฎดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ ปัญหาความติดขัดก็อาจจะเกี่ยวพันกับการติดต่อการสัมพันธ์กับผู้คนกับเพื่อนฝูงมิตรสหาย เนี่ยนะคะที่อาจจะทำให้ งานของเราหรือสิ่งที่เราตั้งใจทำมันไม่ราบรื่นมีความ คือมีความไม่ไหลลื่นอะไรบางอย่าง หรือดาวพุธเป็นดาวเจรจาเป็นดาวคำพูด นะคะเพราะฉะนั้นคำพูด ที่เราไปเจรจาเขาก็อาจจะติดขัดหรือเขามาเจรจากับเรา ในแง่ที่ สัมพันธ์กับงานของเรา มันก็อาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่เราคิด นะคะมันก็อาจจะเป็นในลักษณะ เลื่อนไปก่อนเชื่องช้าอะไรเงี้ย เอาแน่เอานอนยังไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เกิดปัญหาได้นะคะสำหรับคนลัคนาราศีกรกฎก็ต้องระวังเรื่องตรงจุดนี้เราไม่ต้องไปคาดหวังอะไรมากแต่เราทำให้มันดีที่สุด ถ้าอะไรที่เป็นสิ่งสำคัญไม่ว่าจะเป็นการเจรจาหรือ การ present งานอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ถ้าสำคัญเกี่ยวกับข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับเอกสารสัญญาเราก็ต้องเตรียมความพร้อมให้ดี เราก็ต้องรอบคอบข้อมูลต้องครบ การสื่อสารต้องกระชับแต่ได้ ข้อความได้ข้อมูลให้ครบ อย่างเงี้ย แล้วคุณก็จะไม่เสียหายนะคะสำหรับคนลัคนาราศีกรกฎ การเงินการทองก็จะใช้จ่ายเกี่ยวกับการลงทุน สัมพันธ์กับ การการเดินทางก็ได้คุณก็มีโอกาสเดินทางนะคะมองเห็นคุณมีโอกาสเดินทางได้ด้วย และนอกจากนี้เนี่ย คุณก็มีโอกาสมีโชค มีโชคจาก สิ่งที่เราทำด้วยนะคะ มีโอกาสได้ผลดี โชคในรูปแบบต่างๆไปนะคะไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นโชคเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคอย่างเดียว นะคะ ก็แล้วแต่พื้นดวงของแต่ละคนด้วยนะคะ ทีนี้ สิ่งที่เด่นๆก็คือระมัดระวังเรื่องสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะคะในเดือนนี้ระมัดระวังปัญหาในครอบครัวได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ต้องระวังแล้วก็สุขภาพร่างกายของแฟนเราของคู่ครองคนรักเรา นะคะอันนี้ก็ต้องระวัง รวมทั้งสุขภาพเราด้วยต้องดูแลกันดีๆดาวเสาร์อยู่ในเรือนมรณะเริ่มขับเคลื่อนแล้วนะคะ ตรงจุดนี้ด้วย นอกนั้นมองเห็นว่ามันจะเป็นจุดที่ดีๆนะคะที่เกี่ยวพันกับเรื่องงาน เรื่อง ลูกน้องเรื่องบริวารเนี่ยนะคะถึงแม้ว่ามันจะมีความติดขัดบ้าง โดยรวมก็ยังจะส่งผลดีอะไรบางอย่าง และก็อาจจะมีผลเสียอะไรบางอย่าง มันก็จะมีสองแง่ขึ้นมา แต่ถ้าเรารอบคอบเราทำอะไรมีสติ เราก็อาจจะได้รับผลดีอย่างเดียวก็ได้นะคะอันนี้เป็นจุดที่ ดีอยู่ โดยรวมก็ถือว่าโอเคสำหรับคนลัคนาราศีกรกฎ ต่อไปนะคะลัคนาราศีสิงห์ค่ะ คนลัคนาราศีสิงห์เนี่ย ดาวอาทิตย์ตัวตนของเขาเนี่ยย้ายเข้าสู่เรือนพันธุแล้ว อยู่ร่วมกับดาวพุธเล็งกับดาวพฤหัสค่ะ เล็งกับดาวมฤตยูด้วยมีโอกาส มีโชคค่ะ ที่เกี่ยวพันกับงานเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวพันกับบ้านเกี่ยวพันกับ ทรัพย์สินใหญ่ๆรถราก็ได้นะคะ มีโอกาส มีโชคเกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้น ถึงแม้ว่า โชคที่ได้มาเนี่ยบางทีเราก็ไม่ได้ว่าพอใจมาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ เรา อาจจะ คืออาจจะเหนื่อยหน่อยกว่าจะได้อะไรเงี้ยแต่ก็มีโอกาสที่จะได้รับโชคหรือสิ่งเหล่านั้นได้ด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็มองเห็นว่าคุณก็มีโอกาส มีความรักที่ดีในช่วงจังหวะนี้คนโสดคนรอคอยแฟนก็มีโอกาสพบรักได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ก็ถือว่าโอเค ในระดับหนึ่งแต่เรื่องความทุกข์ใจความ มีปัญหากับแฟนเนี่ยนะคะสำหรับคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ย ก็อาจจะมีได้ด้วยเช่นกันนะคะรวมทั้งสุขภาพร่างกายของคนรัก ไม่ใช่ของคนรักของเราของตัวเราเนี่ยนะคะก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นกันนะคะเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนอริเข้ามาเล็งลัคนาแล้วมีการขับเคลื่อนแล้วนะคะ แล้ว ตัวเราเนี่ยก็จะรับกระแสโดยตรงอยู่แล้วเพราะว่าเป็นมุมเล็งเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้น ดูแลเรื่องสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ แล้วก็ทำอะไรก็อย่าประมาท อย่าให้ได้เจ็บนู่นเจ็บนี่อย่างเงี้ย ระมัดระวังมันก็จะปลอดภัยถ้าไม่ระมัดระวังก็จะเจ็บตัวได้ง่ายนะคะอันนี้ก็ต้องระวังสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์ส่วนเรื่องการงาน การงานเนี่ยมองเห็นได้ว่านะคะเจ็ด แปด เก้า สิบ การงานคุณค่อนข้างดีเลยนะคะ มีโอกาสที่ จะได้รับงานใหม่ๆได้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าคนที่มีงานเสริมงาน รองมาก็อาจจะเกิดผลดีเกี่ยวกับงานเหล่านั้นได้ด้วยนะคะ มีโอกาสที่จะมีรายได้รายรับมีโชค จากงาน ของคุณได้เยอะอยู่ คนลัคนาราศีสิงห์นี้การงานขับเคลื่อนแล้ว การเงินอาจจะไม่ได้เป็นที่พอใจเท่าที่ควรแต่มีคนช่วยเหลือคุณค่ะ ถ้าคุณติดขัดอะไรเกี่ยวกับการเงิน มีโอกาสที่จะมีคนช่วยเหลือคุณได้เยอะอยู่ ปัญหาอุปสรรคอาจจะมีบ้างแต่ว่า มันมันขับเคลื่อนได้อะนะคะไม่ต้องกลัว <laughs> ไม่ต้องกลัวเลย สบายสบายนะคะ แต่ก็ระวังเรื่องเอกสารสัญญามากหน่อยแค่นั้นเอง สำหรับเรื่องการงานนะคะ อันเนี้ย ก็เป็นจุดที่เด่นๆนะคะเวลาเราจะทำอะไร ที่เกี่ยวพันกับงานกับเงินเนี่ยเราก็ต้องรอบคอบอยู่แล้วถ้าเราไม่รอบคอบเราก็เสียหายได้เพราะดาวพุธพักองศา ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน ด้วยแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะด้วยเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ลาภผลอะไรที่เรา คาดหวัง สัมพันธ์เกี่ยวกับ เงินเงินทองทองเนี่ยมันก็อาจจะติดขัดได้ บ้างนะคะแต่ยังดีที่มีดาวพฤหัสเล็งดาวอาทิตย์อยู่มันก็มีโอกาสได้เห็นไหมคะและดาวศุกร์ก็อยู่ในตำแหน่งที่ดีด้วยอยู่ในเรือนปุตตะ มีโอกาสได้สูง สำหรับคนลัคนาราศีสิงห์ โดยรวมคือดวงชะตาดีอะนะคะ ถึงแม้เงินติดขัดยังไงก็ไปได้แต่งานเนี่ยโอเคละงานเสริมงานรองยิ่งเด่น นะคะแล้วก็ งานประจำเราก็ขับเคลื่อนไปได้มีคนอุปถัมภ์อยู่ มีแต่ต้องรักษาสุขภาพร่างกายแค่นั้นนะคะอันนี้คือคนลัคนาราศีสิงห์ ต่อไปนะคะราศีที่สามของคลิปนี้ก็คือคนลัคนาราศีกันย์ คนลัคนาราศีกันย์ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศเข้าไปอยู่ในเรือนสหัชชะเนี่ยนะคะ อ่าเป็นช่วงที่ คุณติดต่อคุณสัมพันธ์อะไรกับใครเนี่ยนะคะ การเจรจาเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้ด้วยเช่นกันนะคะเพราะอยู่ร่วมกับดาวพุธ น่าจะสัมพันธ์เกี่ยวกับเอกสารสัญญาเนี่ยต้องระวังความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ถึงแม้ว่าจะมีดาวผู้ช่วยที่ดี ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะช่วยเหลือคุณได้อยู่เนี่ยนะคะแต่คุณต้องรอบคอบไว้หน่อยนะคะถ้าอะไรที่เกี่ยวพันกับเอกสารเนี่ยนะคะที่สำคัญสำคัญเนี่ย การเจรจาอย่างเงี้ยคุณก็ต้องระวัง มันอาจจะ มีความ เจรจาไปอย่างหนึ่งแต่เขาเข้าใจอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะเกิดความผิดพลาดได้นะคะ แล้วก็สิ่งที่มองเห็น คนลัคนาราศีกันเนี่ยนะคะ ก็ระวังอุปสรรคปัญหาต่างๆที่เกิดเกี่ยวกับเรื่องงาน ได้ด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็เรื่องความรักความสัมพันธ์ด้วย อันนี้ก็ต้องระวังนะคะ บางทีสิ่งที่เราคาดหวังมา คิดว่ามันโอเคกลับกลายเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคเกิดขึ้นได้ มาสร้างปัญหาให้เราทีหลังเนี่ยนะคะในสิ่งที่เราทำ สิ่งที่เราตั้งใจทำเนี่ยนะคะการงานของเรา หรือการเรียนของเราด้วยนะคะอันนี้ก็ต้องระวังเลย เพราะบางทีเนี่ยเราคาดหวังอย่างหนึ่งผลตอบรับออกมาอีกอย่างหนึ่ง เราคาดหวังคะแนนร้อยคะแนนออกมาไม่ถึงร้อยละ <laughs> หรือคาดหวังอะไรที่เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์น่าจะไปได้ดีไปได้สวย อ้าวไม่นึกเลยว่าจะมีปัญหาไม่นึกเลยว่าติดขัดมีอุปสรรคขึ้นมาละอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้อง แก้ไขกันไป แก้ไขกันไป ถ้าเราไม่แก้ไขเรา ปล่อยผ่านเนี่ยเราก็จะมีความทุกข์ค้างไว้อย่างนั้นนะคะ แต่โดยรวมเนี่ยนะคะก็จะมีความสุขในครอบครัวที่ดีเนี่ยนะคะการเงินการทองก็มั่นคงอยู่ นะคะความรักความสัมพันธ์ที่ในครอบครัวนี้ค่อนข้างที่จะดี แล้วก็ ลาภผลรอคอยความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ ก็มีโอกาสได้ผลสำเร็จได้ดีอยู่ถึงแม้ว่าเบื้องเบื้องต้นเนี่ยอาจจะติดขัดบ้าง นะคะแต่ว่าในที่สุด ก็จะมีการช่วยเหลือได้แล้วก็แก้ไขปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีนั่นเอง นะคะเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีกันย์ระวังเรื่องการ ลงทุนระวังเรื่อง งานเสริมงานรองลงมาเนี่ยนะคะจะมีความติดขัด ระวังเรื่องการเรียนด้วยนะคะก็อาจจะมีความไม่เข้าใจ มีความไม่ราบรื่นอยู่อันเนี้ยสำคัญ แล้วก็ระวังเรื่องคำพูดคำจา การเซ็นสัญญาเอกสารการทำเอกสารอะไรต่างๆมันอาจจะทำให้เกิดความล่าช้าเกิดความผิดพลาดได้แล้วก็เลยช้าไปอีกแต่มีคนช่วยเหลือโดยรวมมีคนช่วยเหลือ นะคะความรักความสัมพันธ์คนที่มีคู่มีแฟนแล้วก็ยังโอเคกับเพื่อนได้ดี คนที่รอคอยแฟนกำลังดูเรื่องแฟนยังไม่ได้ลงเอยเนี่ยอาจจะมีความติดขัดได้นะคะ อาจจะมีอุปสรรคปัญหาได้อันนี้ก็เป็นดวงชะตาของคลิปที่สองคือคนลัคนาราศีกรกฎราศีสิงห์และก็ราศีกันย์ฝากไว้เป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ในการใช้ชีวิตนะคะสำหรับวันนี้จบลงแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ